โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาแกะกล่องป้ายยากันอีกแล้วฮะ แต่ว่ารองเท้าที่อยู่กับเราวันนี้นะครับ ไม่ใช่รองเท้าวิ่ง แต่ว่าเป็นรองเท้าแตะที่เอาไว้ใส่หลังจากวิ่งเสร็จครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาของรองเท้าแตะคู่นี้กันเลยดีกว่าฮะ ปึ๊บนี่เรียบง่ายมากกล่องไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ อ่าและนี่ก็คือรองเท้าแตะที่เราพูดถึงกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ New Balance Fresh Foam Recovery Slide ครับ รองเท้าแตะที่ New Balance บอกว่าเกิดมาเพื่อมอบความสบายให้กับนักวิ่ง หลังจากที่นักวิ่งบู๊ในสนามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเคยเห็นรองเท้าแตะของ New Balance ผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างแล้วในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย New Balance เคยออกรองเท้าแตะมาก่อนแล้ว ชื่อรุ่นว่า New Balance Fresh Foam X นะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะหน้าตามันจะต่างจากตัวนี้นะ มันจะมีความเป็นตัวครอบแบบทั้งหมดเลย และสำหรับเจ้า New Balance Fresh Foam คู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าแตะที่ New Balance เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นี่เองฮะ ก่อนอื่นเรามาดูหน้าตาของเจ้า New Balance Fresh Foam คู่นี้กันสักเล็กน้อยครับ หน้าตาของเท้าคู่นี้ครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดูใส่ง่ายขึ้นกว่ารุ่นที่ผ่านมานะ หน้าตามันดู basic มากขึ้นนะครับ มันดูมีความเป็นรองเท้าแตะมากขึ้นอ่ะ แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดใครเคยใส่ New Balance มาจะสังเกตเห็นว่าตัวพื้นโฟมนะครับ หน้าตามันจะคือ Fresh Foam ที่อยู่ในรองเท้าวิ่งของ New Balance เลยนะนี่แล้วก็ด้านในครับของรองเท้าจะเห็นว่านี่เขามีเขียนว่าอ่า Fresh Foam นะครับ Recovery แล้วก็มีโลโก้ New Balance ตรงนี้นะแล้วก็จะมีปุ่มนวดเท้าอยู่ทั่วฝ่าเท้าเลยประมาณนี้ฮะและแน่นอนว่าด้านข้างนะครับเราจะเห็นว่ามีตัว N นะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของ New Balance นะดีไซน์ก็ประมาณนี้ครับดูเรียบง่ายดูใส่ง่ายหลากหลายโอกาสดีฮะ ต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของสเปคกันดีกว่าครับตัวนี้สเปคก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะเพราะเป็นรองเท้าแตะนะครับสเปคหลักๆเลยนะครับคือ Fresh Foam ครับ ทั้งแผ่นเลยนะนี่ แล้วก็นอกจากที่มันจะเป็น Fresh Foam เนี่ยทาง New Balance บอกว่าตัวนี้นะครับมีการผสมโฟม อี วี เอ เข้าไปด้วยฮะโดยสัมผัสที่ผมจับเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันนิ่มมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนสังเกตนะจะเห็นว่าตัวรองเท้าอ่ะมันไม่ได้แบนไปเลยทีเดียวนะมันจะมีความ curve ใช่ไหมตรงส้นเท้าเนี่ยมันจะมีขอบสูงขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการล็อกเท้าของเราด้วยด้านหน้าด้วยก็เช่นกันนะครับคู่นี้ผมลองใส่เหยียบดูแล้วผมรู้สึกว่ามันนุ่มมากนะดูสบายจริงๆแหละแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Fresh Foam อ่ะมันอยู่ในรองเท้าวิ่งของ New Balance อยู่แล้วนะครับตอนใส่แล้วก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยนะแล้วก็ ผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวทรงของรองเท้าอ่ะอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้แบนนะครับมันมีความ curve มันมีความโอบรัดเนี่ยเวลาเราใส่อะตรงพวกขอบพวกนี้มันจะช่วยกระชับหน้าเท้าของเรานะครับไม่ให้มันลื่นนะเวลาใส่ก็รู้สึกมั่นคงดีครับรวมๆแล้วครับคิดว่า New Balance Fresh Foam Recovery Slide คู่นี้เป็นรองเท้าแตะที่น่าสนใจเลยครับสำหรับคนที่อยากจะหารองเท้าแตะใส่หลังจากวิ่งเสร็จหรือใส่ในวันพักนะครับวัน Recovery หรือใส่ตามไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะเพราะว่าหน้าตามันก็ไม่ได้ดูโหวกเวกโวยวายนะครับหน้าตามันดู basic มากแล้วก็ feeling ในการใส่ก็ดูดีครับนิ่มมากนิ่มทุกส่วนเลยอะเท่าที่จับดูอะสำหรับใครที่สนใจนะครับ New Balance Fresh Foam Recovery Slide คู่นี้ก็สามารถไปหาซื้อหาลองกันได้เลยที่ช็อปของ New Balance แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายครับตอนนี้วางขายนะราคาคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ สำหรับวันนี้นะครับวิ่งไหนดีต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอแกะกล่องอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ